สวัสดีครับเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านครับ วันนี้หัวขบวนออนทัวร์จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระทำบุญกันที่ วัดเชิงเขาอยู่ตรงบายพาสสระบุรีนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อรวยกัน ก่อนไปวัดกันนะ ไปไหว้พระทำบุญนะครับ มาแวะกาแฟ บ้านแม่กันนะ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ปากซอยวัดห้วยทองหลางนะ มาจากกรุงเทพนะครับ เลยหินกองมานิดนึงนะฮะ วิ่งมาแล้วก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านนี้จะอยู่ปากซอยเลยก่อนเข้า ซอยวัดห้วยทองหลางนะครับ ราคาถูกคุณภาพสุดยอดอร่อยมากนะ การันตีครับ ไปกันครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังผ่านวัดพระพุทธแสงธรรมนะเพื่อนๆ จากหินกองสระบุรีนะครับ เราวิ่งตรงมาบนถนนพหลโยธินนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะ จนถึงบายพาสที่จะเลี่ยงเมืองไปด้านไปนครราชสีมาด้านขวาเราไม่ขึ้นนะครับ เราตรงไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเบี่ยงซ้ายเข้าคู่ขนาน และจะไปออกไปทางบายพาสด้านซ้ายนะครับ ที่จะไปทางลพบุรีนะเพื่อนๆ นะครับ เมื่อเราเห็น ป้ายลพบุรีเพชรบูรณ์นะ ถนนเลี่ยงเมือง362นะครับ เราเบี่ยงซ้ายเลยฮะ ออกคู่ขนานนะเพื่อนๆ จากจุดนี้ไปแล้วเราจะวิ่งคู่ขนานนะครับ จนกว่าจะเลี้ยวซ้ายเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ นะครับ เมื่อเราขับรถมาถึงจุดเกือกม้ายูเทิร์นนะ เราไม่ขึ้นยูเทิร์นนะเพื่อนๆ วิ่งตรงมาเรื่อยๆฮะ ถึงแยก ลพบุรีเพชรบูรณ์นะ เป็นโค้งซ้ายนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะ เลี้ยวซ้ายมาแล้ว จะเห็นวัดอยู่ด้านหน้านะครับ วัดเชิงเขา อยู่ด้านขวามือฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราต้องไปกลับรถมานะเพื่อนๆ เส้นนี้นะครับ จะวิ่งออกไปเพชรบูรณ์ไปลพบุรี นครราชสีมาได้ แต่แนะนำฮะนครราชสีมาให้ใช้ บายพาสช่วงแรกจะดีกว่านะจะสั้นกว่านะครับ เลยมาประมาณ500 เมตรนะครับ เรามากลับรถจุดนี้นะเพื่อนๆ วัดชื่อวัดเชิงเขาครับ เบี่ยงซ้ายนะครับ ตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ถึงหน้าเซเว่นนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวานะ เข้าถนนเทศบาล1ก็จะเข้าซอยเล็กๆนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวซ้ายนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป กับ หลวงพ่อรวยกันก่อนเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆด้านหน้านะเป็น ต้องเรียกว่าโมเดลของหลวงพ่อรวยนะครับ องค์ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วประทานพรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูองค์จริงกันนะครับ อยู่ด้านบนพระธาตุเชิงเขานะครับ นะครับเพื่อนๆวันนี้ได้รับโอกาสจาก พี่แปรนะฮะเป็น พลขับของเจ้าวาดนะครับ พามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ครับด้านหน้านะครับ เป็นพี่แปรนะครับ <laughs> พลขับของท่านเจ้าวาดนะครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันเนาะ
มีหนังสือรับรองมาด้วย พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ครับ ให้พระ
ไหปลาร้าใช่ไหมครับ
ครับผม เขามีหนังสือรับรอง ไม่ใช่ว่า ถ่ายรูปได้สิ่งที่สามหลวงพ่อ
ครับ
ทุกวันพระทุกวันโกนอาจารย์ผมจะไปปลงผมให้หลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะ แต่วันก็บวชวัดตะโก
อันนี้พระเกศาของหลวงพ่อรวย
ใช่ครับ
นะครับ วัดตะโกนะเพื่อนๆนะฮะ อยู่ในนี้นะครับ ได้รับโอกาสอันดีมาก <laughs> ถ้าไม่ได้พี่แปลอธิบายนี่เราไม่รู้เลยนะเนี่ยจริงๆนะครับ
อันนั้นจะเป็นรูปหล่อเลื่อนลงมา บอกวัด20,000ทีนี้ประมาณ ปูแพง นะ200,000 กว่า
ครับ นี่นะครับ สิ่งที่มีค่า ประเมินไม่ได้นะตอนนี้
ครับ ในนี้จะมีรองเท้าพวกจีวร ผ้าห่มหลวงพ่อ
ครับ
รองเท้าก็มีรองเท้าข้างใน รองเท้าหลวงพ่อ
นี่นะครับเพื่อนๆ เรียกว่าเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อรวย
ใช่ ครับ
นะครับ ถามว่าได้มาได้ยังไงคือท่านเจ้าวาด
เป็นลูกศิษย์
ได้บวชเรียน
ครับ
อยู่ที่วัดตะโกนะครับ แล้ววันนี้มาจำวัดเป็นเจ้าวาดที่
วัดเชิงเขา
วัดเชิงเขานะครับ ก็ เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิครับนะครับ ก็เลยได้อัญเชิญ อัฐบริขาร แล้วก็ สิ่งของบูชานะครับ มา เก็บไว้ที่ วัดเชิงเขาแห่งนี้นะเพื่อนๆนะครับ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตู้เก็บ พระเครื่องนะครับ เหรียญของหลวงพ่อรวย ของแท้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆจากนี้นะทาง พี่แปร ผมขออนุญาตเรียกพี่แปรเนาะ
ครับผม
พี่แปรก็ได้บรรยายว่า สิ่งของ พระเครื่องเหล่านี้นะฮะก็จะ นำขึ้นไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ นะครับวัดเชิงเขา ต่อไปก็เพื่อนๆก็จะได้รับชมกันด้านบนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น เครื่องรางของขลังนะครับ เพื่อนๆที่ เป็นสายหลวงพ่อรวยนะ มาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังครับ
จานหลวงพ่อที่จานไป
ครับ
เห็นจะเป็นยันหลวงพ่อจาน เพิ่งไปมาไปเปิดโรงทานที่วัดหนึ่ง โรงทานเป็นโรง
อันนี้เป็นเรียกว่าลายมือของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ
ครับ
ท่านได้จารึกเอาไว้นะเพื่อนๆ
เป็นญาติ
สำหรับภาพนี้นะครับ เป็นภาพของท่านเจ้าอาวาสกับหลวงพ่อรวยนะ ท่านเจ้าอาวาสจะอยู่ ท่านจะนั่งอยู่ด้านขวาของหลวงพ่อรวยนะครับ นะครับเพื่อนๆจากที่เราไปกราบพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเส้นทางด้านหลังผมนี้จะไปบนพระธาตุเชิงเขานะเดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้นะครับบริเวณวัดก็จะมีการ ก่อสร้างต่อเติมนะ บูรณะบางจุดนะครับ อาจจะมีเสียง เครื่องจักรกลแทรกเข้ามานะเพื่อนๆ จากจุดที่เราเดินมานะครับ ก็จะมี พี่ๆเขาก่อสร้างนะ เดี๋ยวเราจะมีลิฟต์นะครับในทางการขึ้นนะ เราไปขึ้นลิฟต์กันครับเพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้เราถึงหน้าลิฟต์แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะ เพื่อนๆครับ นะครับ ตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ จะมีการก่อสร้างนะ ไม่ใช่การบูรณะนะครับ การก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จนะ กราบนะเพื่อนๆ ตรงนี้ที่หัวขบวนพามา ก็อยากเป็นสื่อกลางในการที่บอกเพื่อนๆที่มีจิตศรัทธานะครับ วัดเชิงเขายังต้องการทุนทรัพย์อีกเยอะนะ ในการก่อสร้าง เพื่อสร้างให้หลวงพ่อรวยนะครับ ต้องบอกงี้นะฮะ จุดนี้จะบอกว่าเหมือนวัดของหลวงพ่อรวยอีกหนึ่งวัด ก็เป็นได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีจิตศรัทธานะ ร่วมทำบุญได้นะครับกับทางวัดโดยตรงเนาะเดี๋ยวเราไปชมความงามกัน จุดไหนที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อแก้วประทานพรกันนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่เมื่อสักครู่ตอนเรามานะ ท่านจะนั่งอยู่หลังหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เป็นองค์ท่านที่อยู่บน พระธาตุเชิงเขา ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อแก้วประทานพรนะครับ จะอยู่บริเวณชั้น 5เราต้องขึ้นลิฟต์มานะครับ เป็นชั้นสูงสุด ขององค์พระธาตุเชิงเขานะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็อยู่ตรงหลวงพ่อแก้วประทานพรนะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรท่านกันนะ ไปกันครับ จุดนี้นะครับจะมองเห็นหลังคาของ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อรวยนะ จากตรงนี้เราต้องลงไปด้านล่างนะครับถึงจะเข้าด้านหน้าของ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อรวยได้ด้านบนนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบจังหวัดสระบุรีนะครับตัวเมืองสระบุรีนะเพื่อนๆมีความสวยงามครับ ลุยฝนมากันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป กราบพญานาคกัน นะครับ ฝนเลยฮะฝน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราอยู่กันที่ชั้น3นะ เดี๋ยวเราจะชมความงามที่เสร็จแล้วนะจากนั้นก็จะลงไปที่ถ้ำพญานาคนะครับ พระพุทธรูปสององค์นี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อสองพี่น้องนะเพื่อนๆ ด้านนี้นะครับ ทรงไทยบ้านทรงไทยนะเรือนทรงไทย ต่อไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บ วัตถุมงคล นะครับของหลวงพ่อรวย ทั้งหมดที่เราดูเมื่อสักครู่นะครับที่อยู่ในตู้ ท่านเจ้าอาวาสจะนำมาเก็บที่พิพิธภัณฑ์ ด้านบนชั้น3นะครับเพื่อนๆถ้าเสร็จแล้วคงสวยงามมากนะ อันนี้เป็นบรรยากาศชั้น3นะครับ เดี๋ยวหัวขบวนจะพาลงไปถ้ำพญานาคนะ ไปกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่หน้าถ้ำพญานาคนะครับ บริเวณชั้น3เดี๋ยวเราลงไปกันครับ ไปครับเพื่อนๆ จะเป็นทางเดินบันไดนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำพญานาคนะครับ ในนี้ก็ จะสร้างเสมือนถ้ำบาดาลนะเพื่อนๆ ไปกันต่อครับ มีความงดงามนะ ปกติแล้วบริเวณนี้นะครับ ก็จะเปิดน้ำนะครับ องค์พญานาคก็จะพ่นน้ำลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสมือน หน้าผาน้ำตก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำบาดาลนะครับ อยู่บน พระธาตุเชิงเขา วัดเชิงเขา สระบุรีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ เดินตามทางนะ มาถึงจุดนี้นะครับก็จะพบกับพระพุทธรูปปรางต่างๆนะครับ เพื่อนๆชมความงดงามได้เลยนะ จากจุดนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นถ้ำบาดาลนะครับ ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆกันนะเพื่อนๆ เราไปกันต่อนะครับ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันไป จุดนี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วคงสวยงามมากนะเพื่อนๆ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลเจ้าพ่อห่มเขียว เจ้าแม่แตงอ่อนกันนะ จุดนี้นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อรวยนะครับ ตอนนี้ยัง อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ ยังต้องการผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญทำบุญร่วมกันได้นะครับ กับทางวัดนะ วัดนี้นะ ผมว่าถ้าสำเร็จเรียบร้อย มีความสวยงามมากๆนะครับ เพื่อนๆ
จุดนี้นะครับประดิษฐานองค์หลวงพ่อรวยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ สำหรับองค์หลวงพ่อรวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อน 5 กุมภาพันธ์ 2000 ที่วัดแห่งนี้นะ จะมี การต่อยมวยไทยไฟท์นะครับ ใครที่ชอบหมัดมวยมาชมกันที่นี่นะ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ วัดนี้ยังต้องการปัจจัยในการช่วยเหลือในการทำบุญนะครับ สร้างสิ่ง ปลูกสร้างที่เราไปแล้วยังไม่เสร็จนะ ใครที่มีบุญศรัทธานะครับ ต้องการทำบุญร่วมกันเชิญนะครับ และครั้งต่อไปเราจะไปไหนทำอะไร ติดตามช่องหัวขบวนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ